เปิดบัญชีโฆษณา TikTok ไม่ผ่านสักที เป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่า ผมได้รับคำถามมาจากทาง inbox เยอะมากเลยนะครับ ว่าทำไมสมัครโฆษณา TikTok แล้วไม่ผ่าน เออ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมเองก็เจอมาด้วยประสบการณ์ของตัวเองนะครับ แล้วก็พบว่าสิ่งที่ทำให้คุณไม่สามารถจะลงสมัครบัญชีโฆษณา TikTok ผ่านมันมีอยู่นิดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ส่วนใหญ่เราจะมาตกม้าตายกันที่ตัวสิ่งที่เรียกว่า promotion link นะครับ ตัว promotion link เนี่ยมันเป็นหน้าโฆษณา หน้าตัวสินค้าที่เราจะทำการโปรโมทนั่นเอง สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ตกม้าตายกันเป็นแถบๆ มันคืออะไรครับ นี่ครับ อันดับแรกเลยนะฮะ สิ่งที่คุณควรจะต้องทำนั่นคือคุณจะต้องใช้เว็บไซต์ที่เป็น ดอท คอม นี่ตัว ดอท คอม อันเนี้ยสำคัญมากๆเลย ที่จะทำให้คุณผ่านได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ ลักษณะของตัวเว็บไซต์ที่เป็น ดอท คอม นั้นจะต้องเป็นเว็บไซต์ของบริษัท หรือเป็นตัว App Install นะครับ จะเป็น App Store หรือว่าเป็น Google Play อันนี้คือสามารถจะเอามาใช้ได้ แต่ถ้าคุณไม่มีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เอาแค่ตัว ยู อาร์ แอล ที่มันเป็นเว็บไซต์บริษัทของเรา แต่จากประสบการณ์จริงๆของผมนะฮะที่ลงเมื่อไหร่ก็ผ่าน นั่นคือผมใช้ตัว sales page ที่ขายของนั่นเองอ่าตัว sales page นั้นจะประกอบด้วยอะไรบ้างครับ จะมีภาพประกอบ จะมีข้อความ คุณจะมีตัว YouTube เป็นลิงก์วิดีโอแนะนำให้รู้จักสินค้าของเรามากขึ้น แบบนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับ หลายๆคนทำ sales page เหมือนกันนะครับ แต่ส่งไปแล้วไม่ผ่านสักที ปัญหาของมันอยู่ตรงที่เขามีแต่ภาพ แล้วภาพนั้นมีการเขียนข้อความลงไป ระบบไม่สามารถจะตรวจจับได้ครับว่าหน้านี้มันมีตัวอักษรอ่าพอมันไม่มีตัวอักษรเนี่ยมันก็ไม่ผ่านครับ พอไม่ผ่านเนี่ยก็คือเอาละเอาเงินลงไปแล้ว โฆษณาไม่ผ่านสักที โอ้ยเป็นเดือดเป็นร้อนนะครับ แบบนี้แก้ได้ด้วยวิธีที่ผมบอกนะฮะ ตามประสบการณ์เลยก็คือเป็น sales page ที่มีคำบรรยายตัวสินค้า มีภาพ มีรายละเอียด มีราคาชัดเจน ที่สำคัญสินค้าตัวนั้นจะต้องเป็นสินค้าตัวเดียว ทำให้ระบบมันไม่สับสนนะครับ แบบนี้ลองไปทำกันดูนะครับ รับรองว่าการสมัครบัญชีโฆษณา TikTok ของคุณจะผ่านอย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ แล้วคุณแก้ปัญหาได้ แชร์ไปเยอะๆนะฮะ หรือว่าคอมเมนต์สอบถามกันมาเพิ่มเติมก็ได้ สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ